สวัสดีค่ะ กุ๊กกุ๊กกู วันนี้ต้นหลิวแต่งตัวให้เข้ากับธีมฮาโลวีนนะคะ ไหนสารภาพมาซะดีๆค่ะ ว่าใครเคยโดนหลอกบ้างแต่วันนี้ต้นหลิวไม่หลอกแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะมีความรู้เกี่ยวกับค่าต่างๆ ในฟิล์มกรองแสงค่ะ มีค่าอะไรบ้างแล้วแต่ละค่าเนี่ยเขาหมายความว่ายังไง วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ ถ้าไม่อยากโดนหลอก ต้องมาติดฟิล์มที่ Solargard นะ เริ่มที่ค่าแรกเลยค่ะ ค่าแสงส่องผ่านหรือว่าค่า VLT ค่ะ นี่ค่า VLT นะคะ จะหมายถึงปริมาณแสงส่องผ่านที่สามารถผ่านฟิล์มและเข้ามาในตัวรถเราได้ ยิ่งค่า VLT น้อยๆ ต่ำๆค่ะ ปริมาณแสงก็จะเข้ามาได้น้อยเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นค่าสะท้อนแสงค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าค่า VLR ค่านี้หมายถึงปริมาณแสงสว่างที่เข้ามากระทบกับฟิล์มกรองแสงค่ะ ว่าจะสะท้อนแสงมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่น นี่เห็นมือต้นหลิวไหมคะ มันสะท้อนขึ้นไปบนฟิล์มแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเป็นค่าสะท้อนความร้อนค่ะ หรือว่าค่า IRR ค่านี้เนี่ยบ่งบอกถึงความสามารถในการสะท้อนรังสีอินฟราเรดค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร้อนจากแสงแดดค่ะ ยิ่งค่า IRR สูงนะคะ ก็จะสะท้อนความร้อนได้ดี ในรถของเราก็จะเย็นลงค่ะ แล้วก็ไม่เปลืองแอร์ในรถด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นค่าป้องกันรังสี UV ค่ะ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าสามารถป้องกันรังสี UV รวมถึงช่วยป้องกันการซีดจางค่ะ ของวัสดุภายในตัวรถได้ด้วยค่ะ และค่าสุดท้ายที่ต้องดูค่ะ ค่าสะท้อนพลังงานรวมหรือว่าค่า TSER ซึ่งค่านี้ค่ะหมายถึงพลังงานของแสงอาทิตย์ที่ถูกสะท้อนออกไปทั้งหมดว่าแต่ละตัวเนี่ยสะท้อนได้กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะ ในการที่ทำให้รถของเราเนี่ยเย็นสบายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สาระน่ารู้วันนี้ที่ต้นหลิวนำมาฝากค่ะ ถ้าใครไม่อยากโดนหลอกนะ ก็สามารถขอดูค่าต่างๆ ได้เลย แต่ถ้าอยากจะให้ได้ของแท้ได้ของชัวร์ได้ของดีเนี่ยต้องมาติดฟิล์มกับ Solargard เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเรามีค่าต่างๆ ให้ดูแบบชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ อยากได้ฟิล์มตัวไหนก็เช็คได้เลยว่าค่าต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ฝากด้วยค่ะ ฟิล์มกรองแสงคุณภาพพรีเมียมต้อง Solargard เท่านั้นค่ะ